เค เอฟ ซี
肯德基、
แมคโดนัลด์
麦当劳、
พิซซ่าฮัท
必胜客、
เบอร์เกอร์คิง
汉堡王、
สตาร์บัค
星巴克、
ดันกินโดนัท
汤恩多乐、
คาฟู
家乐福、
อีเกีย
宜家、
ห้างเทสโก้
乐购、
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่า
中央广场购物中心、
ดิสนีย์
迪士尼、
แฟมิลี่มาร์ท
全家便利店、
เซเว่นอีเลฟเว่น
七十一便利店、
จูปาจุ๊ป
珍宝珠、
โอรีโอ
奥利奥、
ลิปตัน
立顿、
เมจิ
明治、
ไวตามิ้ล
维他奶、
แลคตาซอย
利达斯、
โอวัลติน
阿华田、
ไมโล
美禄、
ยาคูลท์
养乐多、
เนสเล่
雀巢、
จอห์นสัน
响声、
เล
乐事、
กูลิโกะ
格力高、
ป๊อกกี้
百喜、
วอล
和路雪、
แมกนัม
梦龙、
คอนเนตโต้
可爱多、
ไฮเกนดาส
哈根达斯、
สเวนเซ่น
双盛、
โกโก้ครันช์
可可脆片、
เคลล็อก
เคลล็อก 家乐氏、
กระทิงแดง
红牛、
คิทแคท
喜小、
เฟเรโรโรเชอร์
飞列罗、
สนิเกอร์
士力架、
โกแก่
小哥，狗แก่小哥ได้ปะ
โกแก่ ตาเกลือ เท่าแก่น้อย
ตัดตัดได้ใช่ไหม
เท่าแก่น้อย 就是
小老板
พิงเกิล
品客
ยำยำมาม่าไวไว
养养妈妈歪歪
มามี่โปโกะ
妈咪宝贝
โซฟี
苏菲
ลอรีเอะ
乐尔雅哎乐尔雅啊哈
ฮอนด้า
本田
มิตซูบิชิ
丰田
มิตซูบิชิ
嗯อ๋อ
ซันหลิงอืม
三菱
โตโยต้า
丰田
โซนี่
索尼
ซัมซุง
三星。